มาครับ รอบนี้คือ C8 นะครับนะเมือง What Multiverse นะครับผมก็ รอบที่แล้วเป็น 811 นะ รอบนี้คือ C8 นะครับ ราคา 4 ล้านนะครับ ที่เขาหาซื้อขายกัน12นะทุกคนนับก็ แน่นอนว่ามันแรงมากครับ C8 ดูแล้ว โอเค ยังตามมาอยู่นะ ถือว่ารออยู่แล้วกันนะครับผม คือ C8 เนี่ย ถ้าเกิดถามผมเนี่ย มันเป็นรถที่นิยมที่สุดในบรรดาซุปเปอร์คาร์เลยก็ว่าได้นะครับนะใน tier ซุปเปอร์คาร์เนี่ย รถ C8 เนี่ยถือว่าเป็นรถที่หยิบจับได้ง่ายว่างั้นเถอะสามารถจับต้องได้ ใครๆก็ขับได้นะครับ รถก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดสายงานดำสายจกปูจกแคปขายยาเนี่ย C8 ต้องผ่านมือบ้างแหละผมว่านะครับนะ C8 เนี่ยมันจะเป็น tier ซุปเปอร์คาร์ซึ่งเท่ากับคันเมื่อกี้เลย 811 เห็นไหม สามารถล็อกหลบได้ตำรวจมึนเลยเจอช็อตเมื่อกี้นะครับ สามารถ boost brake double clutch ทุกอย่างได้หมดนะส่วนโมเดล handling ก็โมเดลเนี่ยถือว่าไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พลิ้วนะครับนะอันนี้คือความเร็ว top speed ของ C8 และคือจะกระชากไป 3 รอบแล้วนะ คือยังไงเนี่ยตำรวจ boost brake เป็นหรือเปล่านะครับคนนี้ ผมจะกระชากเขา3รอบแล้วนะ ผมแค่จอดรอเขาเฉยๆ ผมต้องการ testing นะครับนะ ความเร็ว top speed นะ แล้วเหมือนเขาจะไล่ผมมา และผมก็ boost brake หนีเขายังไงจังหวะนี้ ผมกระชากหนีเขาอยู่ เขาเบี่ยงซ้ายมา ผมเบี่ยงขวากลับ และยังไง ผมจะเปลี่ยน ผมจะแตะยางแตะหรือเปล่า เหมือนจะไม่ ผมพยายามมองหลังอยู่ ต้องขอโทษด้วยที่มองหลังบ่อยๆ ผมปาดขวาครับ และผมวัดเส้นบ้านคนรวยเพื่อเช็คว่ามันเลี้ยวดีหรือเปล่านะ หลายคนถามว่าพี่ดอมครับ C8 ที่วัดเลี้ยวดีไหม ต้องดูคลิปนี้ครับผมนะ นี่เลยผมพาเข้ามาที่โซนบ้านคนรวย โซนบ้านที่มีซอกซอยเยอะที่สุดใน map เลยก็ว่าได้นะครับ เลี้ยวโค้งเลี้ยวงอเลี้ยวกว้าง แถวนี้มีครบหมดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า C8 ทำได้ดีในระดับที่เยี่ยมนะ ในเรียกว่ารถที่ร้านค้านะครับ จะหลุดนะ จะหลุดนะเมื่อกี้นะครับถ้าสะบัดนี่หลุดเลย แต่ผมไม่ ผมจะเลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ คือเลี้ยวเนี่ย ไม่เอาแบบไม่อวยนะ ถ้าเลี้ยวไม่อวยนี่คือเต็ม10ผมให้ 8.5 แล้วกันนะครับ ถือว่า ใครๆก็ขับ C8 ได้ว่างั้นเถอะนะครับ รถราคาไม่แรง แล้วก็คุณภาพถือว่า ตามราคานะ 4 ล้าน เห็นไหม ถ้าคนขับเน้นๆนี่คือหลุดแล้วนะ หลุดตั้งแต่ช็อตแรกแล้วนะ นี่ผมขับรอเขาเฉยๆเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เป็นเรื่องของความเลี้ยวนะ เป็นเรื่องของการเช็คเลี้ยวนะครับ testing เลี้ยวนะ ต่อไปครับ double clutch นะครับ ดูครับ โอ้โห กระชากเลยอะ boost brake ไปดีหนึ่งช็อต โอ้โห ทิ้ง ทิ้งเลย ดูสิ แรงมากนะครับ ไปไหม32เขาพูดเบรกมาผมเบี่ยงขวาผมเบรกอุ๊ยยางแตกครับและยางแตก1ยางครับผมจะมา test ให้ทุกคนดูว่ายางแตก1ยางเนี่ยพี่ดอมครับ มันสามารถขับได้ไหมพี่ยางแตก1ยางมันเสียสมดุลรถหรือเปล่าต้องขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่เสียนะทุกคนนะครับยังเบรกเลี้ยวได้ปกตินะตรงนี้เห็นไหมตำรวจหลงนะ นี่คือผมจอดรอเขานะผมจะไม่กระชากละกันเพื่อผมจะเช็คว่ายางแตก1ยางเนี่ย C8 ล้านขาราคา4ล้าน เสียสมดุลไหม เห็นไหมไม่เสียนะครับยังอยู่ในเส้นยังอยู่ในทางอยู่นะครับสามารถล็อกหลบความเร็วก็ไม่ได้ตกมากถึงเท่าไหร่แล้วเหมือนเขาจะ เลี้ยงลายผมนะเพื่อจะเปิดยางสองผมหรือเปล่าผมไม่ยอม ผมไม่ยอมเด็ดขาด <laughs> นะครับ ถือว่าโอเคนะครับนะ C8 เป็นรถที่ อันนี้คือจังหวะที่มั่วนะครับผมไม่ได้ไต่นะและเหมือนเขาจะตามมาด้วยครับตำรวจเมืองวอตมันตีเวิร์ดตึงไปหรือเปล่า ตัวจุดนี้ ยังไงอุ้ย มาด้วย ผมจะเหินไปบนหลังคาฟ้าเพื่อซ่อมกล่องหนึ่งกล่องละกันนะทุกคนนะ และผมจะทำการ trading ต่อให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับและเหินเป๊ะมาก เขาไม่ถึงนะ ฮะเอาดี อุ้ยเขาคมเลย ให้ผมเม็ดเดียวเหมือนวาโลเลย เฮ้ยผมเจอตำรวจตึงครับน่าจะผบ.ตร.นะ พี่ดอมครับยางแตก2ยางยังไหวไหมพี่ดอม C8 เมืองวอตต้องบอกตรงๆว่าไหวสบายๆนะน้องชายพี่ คือถ้าเกิดน้องเนี่ยมีเงิน4ล้านบาทและน้องกำลังอยากจะเป็นนักขับเมืองวอตนะพี่แนะนำเลยว่า C8 นะครับเจ็บแต่จบ แต่ได้ สบายๆนะครับผมนะ โอเคเขาลงมาอยู่นะครับ และ C8 เนี่ยสามารถมุดรูนั้นได้นะครับนะรูอะไรวะรูเยอะป่ะรูหากินน่ะ เหมือนจะหลุดออกยังนะครับยังมาอยู่นะ คือคัน811อ่ะมันจะออกรูนี้ไม่ได้นะครับมันต้องชนออกแต่ C8 ไม่ต้องชนครับเห็นไหมสามารถออกได้เลย นะครับ ซึ่งผมจะไม่สะบัดแล้วกันผมจะขี่ล้อเขาแล้วกันนะ เพราะผมต้องการเทสความเร็ว C8 นะครับให้มันชัดเจนไปเลยว่า สรุป ดอมขายฝันคนดูไหมดอมขายฝัน ผู้บริโภคหรือเปล่าต้องบอกตรงนี้ว่าไม่ขายฝันนะครับนะนี่คือแตก2ยางนะครับยังสามารถขับได้อย่างพลิ้วๆเลย นะครับแต่ต้องมี skill play นะครับในเรื่องของการปิดยางนะ ไม่ใช่ว่ายางแตกแล้วก็ยังขับมึนๆอยู่ไม่ใช่นะครับผมนะก็นี่คือยางแตก2ยาง ผมจะไปไต่เหมือนเดิมนะครับ เขาจะเอายางหลังผมให้ได้นะครับซึ่งมันยากนะเพราะผมปิดไว้และผมจะไต่ดอมตามคอนเซ็ปต์ของผมนะ ดูดิ อุ้ยแต่ไม่ได้ เอ้า คืออะไรอะ เมื่อกี้มันแตะได้นะ ผมแค่หยอดเบาเฉย เห็นไหมแตะได้นะครับ เขายังตามมาอยู่ C8 ถือว่าถึกนะครับนะในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ถึกเวอร์ แต่ก็ไม่ได้เปาะจนเกินไป นะครับนะ ผมจะลองเหินหลังคาฟ้าอีกสักรอบแล้วกันนะ เพื่อทำการซ่อมกล่องฟรีแล้วกันนะครับผมนะ แล้วเหินเป๊ะมากช็อตนี้ยังไงถึงไหม เอ้ยเขาเป๊ะจง เขาเป๊ะจุงอ่ะตอนเราคนเนี้ยเป๊ะมากอ่ะ คือตามทุกเหลี่ยม ไม่ปล่อยให้ผมแบบได้ซ่อมฟรีๆเลยนะครับ และเขายิงผมแตกแล้วนะครับนะ รอบนี้คือว่า test ความเร็วแบบว่า paragraph shoot แบบเต็มคาราเบล เก็บเบลหอมบิบิเกิลคาราเมลเซลเกลนะฮะคืออะไรเมื่อกี้ นะครับผมนะก็ พี่ครับสรุปแล้วความเร็วได้ไหม อ่ะดูเอาดีกว่าว่าได้หรือไม่ได้ นะครับ คันนี้ราคา4 ล้าน นะ ไม่เต็มตีน เต็ม scope เมื่อกี้ ยังถึกอยู่ เต็มอีก scope หนึ่ง อันนี้เป็นการ test ความถึกนะครับ ที่ชนให้เมื่อกี้2 ทีเต็มๆนะ ก็แค่ข้อเดียวเห็นไหม นะครับผม ส่วนเรื่องของความแรงเรื่องของความเลี้ยวนะครับนะเลี้ยวเนี่ยผมให้เลย 8.5 เพราะมันเลี้ยวดีมาก ไม่หนักแล้วก็คอไม่อ่อน ส่วนความแรงถ้าขับจริงๆรอดแล้ว ผมแค่รอเขาเฉยๆตลอด นะครับมาเดี๋ยวเราลองใหม่นะครับมาภาพมุมสูงนะทุกคน อันนี้ภาพมุมสูงนะครับ พอดีผมบินโดรนไว้นะครับ สามารถดูได้อยู่มุมสูงนะ เนี่ยภาพมุมสูง เป็นการรีวิวแบบว่า ชอบจัดเต็มเลยแล้วกันนะครับนะ ผมว่าซื้อเถอะครับ4 ล้านนะครับ ถ้าเกิดอยากสร้างตัวนะครับ ที่วัดชิวๆนะ4 ล้านคือจบเลย รถคันนี้นะครับ ผมจะขี่ไปเรื่อยๆจนกว่า ผมจะแตก4 ล้อแล้วกันเหมือนเดิมนะครับ สะบัดนะ double clutch ไป1 ดอกนะครับ โอเค double clutch boost เบรกทุกอย่างครบหมดนะคันนี้นะครับ ขับง่ายครับขับง่ายขับง่าย รถไม่หนัก คุมง่าย แต่ได้หมด นะครับ รถจะบดแรงนะเห็นอย่างเงี้ย32อ่ะ เราแค่เลี้ยงลายไง ยึดเกาะถือว่าดีนะครับ ถ้าเทียบกับคัน811นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ผมจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันจะหมดละกันนะ เพราะว่าพอถ้าเกิดน้ำมันหมดเนี่ย ผมจะปล่อยให้รถจับเลยนะครับ ออกตัวดีครับ พูดดีครับ สวยครับ กับสะบัดแต่ก็ไม่ครับ มันจะรอดครับ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าขับดีๆนี่ก็ทิ้งแล้วนะ ผมแค่จอดรอเขาเฉย โอเค ถือว่าตาดีนะคนนี้ สายตาถือว่าเฉียบคมเหมือนเหยี่ยว ไนโตรเจน ไล่มาแล้ว ไหลไปหรือเปล่าตลอด ตามมาอยู่ ยังไงภาพมุมสูงหน่อยดิโดน ทำงานเลยครับโดน โอเค โดนทำงานนะ คือผมมาซื้อโดรนไว้นะครับ ที่วอตนะ ผมซื้อโดรนไว้ ก็เลยสามารถมองมุมสูงได้นะครับ เห็นไหม ภาพมุมสูงเห็นไหม คือผมซื้อโดรนไว้นะครับ ภาพมุมสูงสวยมาก นี่ครับ คือถ้าขับแบบจริงๆอ่ะ ขับแบบไม่ติดเล่นอ่ะ คือมันสบายๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับงานดำนะ ถ้าเราไม่ได้พลาดบ่อยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเมื่อกี้เขาคมยางแตก แต่เขาไม่คม โดนครับ โดน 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 ทีมงานโดนครับ จัดการหน่อยครับ โอเค ทีมงานโดนทำงานหน่อยครับ มุมสูงนะ สวยมากครับ ทีมงานโดนนะครับ ห่างมากเลยนะครับ โอเคครับ ผมติดโดรนไปหลายตัวครับ ตอนนี้โดรนบินตามผมประมาณ10ตัวนะตอนนี้นะ เพื่อทำการรีวิว T8 คันนี้นะครับ เพื่อให้คลิปนี้มันออกมาได้ดีที่สุดนะทุกคนนะครับผม ถ้าเกิดถามผมอะ รถในวอตคันไหนน่างัดสุด ผมว่า C8 จริงๆ ราคา 4 ล้านเอง มือสองอะหาซื้อเลย 4-5 ล้าน จริง เนี่ยวนมา2รอบแล้วเนี่ย เขาก็ยังตามไม่ได้ โดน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 ไปโดนเนี่ยเอ้ยชิบหายละ ยังได้อยู่นะ ถึงจะพลาดก็ตามแต่ ทีมงานครับ บินโดนหน่อยครับ บินโดนหน่อย โอเคครับ สวยครับ อุ้ยสวยนะมุมนี้สวยนะ อุ้ยสวยนะ สวยนะ สวยนะ ภาพมุมนี้สวยนะ ได้เรื่องนะ <laughs> มา ได้เวลาไปไต่แล้วครับ ผมว่าได้จบการรีวิวได้แล้ว เพราะว่ามัน C8 อะเนาะ คือมันก็เป็นรถที่นิยมอะในระดับหนึ่งอะในเมืองวอตอะราคามันแค่4ล้านนะครับนะ ซึ่งตอนนี้มันห่างมากแล้ว ผมจะสะบัดเขาแล้วกันนะครับ เพราะว่า ชิปหาย ชิปหาย ต่อละ เรียบร้อยครับ ก็มันก็รู้มือกันอยู่แล้วปะ C8 อ่ะมันแรงอยู่แล้ว ดีกว่า 811 ประมาณหลายเท่าอ่ะ